เจ้าสบายดีเนาะผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะแล้วก็ FC เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ให้การติดตามสาวบุญมาเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามมื้อนี้สาวบุญมากะมาหาน้องโบเนาะมากะเป็นครั้งที่3เนาะที่มาหาน้องโบเนาะสั่นแล้วเฮาเข้าไปนะทักทายสบายดีน้องโบพร้อมๆกันเลยเนาะมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พ่อสาวตาเนาะสบายด
โดยสบายดี
ี
เอาขึ้นมาขึ้นมาแม่น
มานำกันกับสาวบุญตา สบายดีน้องโบ
สบายด
ดี
ี
อืม ตะกี้เจ้าไปอันดำไห้ดำหน้าอันช่วยป้าช่วยลุงแล้วเนาะ
โดย
รับจ้างได้สะได้รับจ้างอยู่บ่
ไปรับจ้างก็ไป แต่ว่าส่วนหลายมีแต่สิ ดำเอาข้าวมากินหลายกว่า
อื
บ่ได้ค่อยเอาเงินดอก
ม โดย
ไปรับจ้างดำหน้าเพื่อเลขเข่าเนาะ
โดย
อืมคือเจ้าอยู่เฮือนแม่ตู้กับเฝ้าแม่ตู้บ่
โดยอยู่นำแม่ใหญ่เบิ่งแม่ใหญ่
ยังไง เพิ่นเป็นอะไรเด่น
ยังแบบเลาก็บ่หันปานใดหั้นนะ แผลเลาก็บ่เซา แบบ
อืม
มันเปื่อย
โดย
แผลเปื่อย ใส่หนองอีกแล้วเดี๋ยวนี้นะ ได้รักษาตลอด
อืม บ่ได้ไปหาหมอบ่
ว่าสิเอาไปหาหมอแล้วก็ยังคาเวียกบัดคาช่วงหนึ่งหั้นเวียกหลายอย่างดำไร่ดำนาแล้วบ่ได้ไปบัดนี้
โดย
ก็เลยเป็นป้าเลยยาปัวเอาเฮ็ด
เดี๋ยวนี้
อืม
แผลเอาอยู่เรือน
มีแต่ล่างอยู่บาทกับบ่
ล้างคุมื้อ
ล่างกูมือเนาะแต่
ตอน
อืม
ก็มันยังบ่เศร้าเนาะยังเป็นนองอยู่ยังห่ม
เช้าตอนแลงโดย
โดย
นองอยู่ ได้จักเดือนเนี่ยก็
เศร้ายากเนาะ
ปากคาปาด
สิเข้า 3 เดือนแล้วนะมะ
โอ้เข้า3 เดือนเนี่ยยังบ่เศร้าอยู่บาทนะ
โดย
อืม
ก็กินยาผัดกินบ่ได้เนาะยาต้านเชื้อต้านหยังเนี่ยมันบ่
เรากินบ่ได้เราแพ้ ข้าวสโลมยังเสี่ยง
เอ้า
โอ
บอก
โด้ย
นั่นแน่เนาะสาเหตุบ่เศร้าง่ายเนาะ
แม่น
คือยาต้านเชื้อกินบ่ได้
ถ้าเก่าปกตินี่เขาต้องใช้ยาต้านเชื้อเนาะ
แม่น
โดย
เฮาปาดนะ
อันนี้นะใช้บ่ได้แล้วแบบเพิ่น
อืม
ชุดหนึ่งก็ใส่ยาต้านเชื้อเลยใส่แล้วเราแพ้จนได้เข้าออกซิแล้วเมื่อยหายใจบ่ออ
อืม
โอ
กว่า
แพ้ยาเนาะ
้
ยาต้านเชื้อยาปียามอกนี่เรากินบ่ได้แบบยาต่างๆนะ
อืม
ที่เราบ่คุ้นเคยแล้วมันแพ้โลด
โดย ของตอนของฝาก
โดยขอบมุกขอบใจเด้อ
เงินกับน้ำส้มเป็นให้ง่ายเพิ่นเนาะ เออเราก็บ่ดีแซวเนาะคือว่าแพ้ยานี่แหละเนาะแต่แพ้สาเหตุเป็นนานเศร้าก็เนาะ
โดย
ปกติก็ต้องเพิ่นก็ต้องใส่ยาเนาะ
สาวบุญมา แม่น
โดย
คนปาดนะยาต้านเชื้อต้านนะมันแห้งบาด
อืม
แต่ว่าเราใส่บ่ได้ก็มันก็อยากเซายากแน่หนึ่งมาก็เพิ่นก็
อืม แม่นแม่น อายุหลายแล้ว
อายุหลายเนาะ
โดย
โดย ลิ้นไข่ก็แบบป่งแหน่แบบ เอาหม้อมาเป่าก็ ดีแต่พวมเป่าบัดยาเป่าแล้วบัดบ่เซาบัดนี้
เอ้า
กลับแผลคืนแบบมันเปื่อยแผลคืนเพิ่นว่ามัน
โอ้
ใส่หมอลาวเป่าก็ยังบ่เซาเลยเนาะ
โดย จะได้คือได้ยินข่าวว่าเปิดใจ
<laughs> ก็แม่นหั้นแหล
เอ้ อ
ว
บ่มีผู้บ่าวมาลมบ่แต่เมื่อก่อนน่ะ
ก็ แต่ก่อนก็บ่มี แหละเนาะก็แต่ก่อนก็บ่มีโทรศัพท์ก็มีไผร่วมกันแต่ค่าลงคลิปเพิ่นได้บ่เปิดใจก็มีคนคุยอยู่แบบ
เออ
FC เพิ่นทักมาหยอกหั้นนะเพิ่นก็ถามนั่นนี่เลย
โดย
FC ทางใดอะนะ
ก็ทั้งฝั่งไทยคนลาวคนต่างประเทศก็มีแบบเพิ่นทักมาหยอกมาถาม
อ๋อ
FC เด้อแบบนั้นนี้นะเบิ่งคลิปน้องตลอดจังซั่นจังซี้หั้นนะ
โดย อื ม
แต่ก็ อันมีคนลมหั้นก็มี ก็คุยกันอยู่หั้นนะ
อืมโดนนะบ่ค่ะเปิดใจมัน
ก็ยังบ่โดน
อืม
ก็มีอยู่เนาะผู้โทรมาหลินนำกันเนาะ
โดย
อ๋อ
แต่ว่าคนหักได้สะมีอยู่บ่
อันนี้ก็ ว่ามีก็คือบ่มีนี่แหละแบบก็เฮาลมนำอยู่ผู้หนึ่งก็แบบเพิ่นก็ขาดๆเขินๆหั้นนะเพิ่นก็ บ่ได้โดนๆเทื่อแชตมาจั่งซี้หั้นนะ
โอ้
ก็ลมไปนี่แหละ
แบบว่าความหักกันเนาะ
โดย
อืม บ่เป็นสาวเปิดฮับซี่โอ้เนาะจนรับบ่ไหวผู้ได้ปกตินี่
โอ้ บ่แม่นโทรศัพท์นี่สากเสียบพร้อมบ่จัก <laughs>
ฮ้อนบ่ได้ แม่น <laughs> แม่นบ่ล่ะ
ลางเทื่อก็จุดปิดเน็ตไว้
เออแตกตึมอันน่ะมีหยัง
แต่อยู่ตึ้มๆ
ตึมแตกตึมตึม เออเนาะเออ
เป็นผู้สาวเนาะเปิดใจก็ห่วย
แม่นผู้สาวเปิดใจ
หับยอดบ่อยากทันผู้แลคือว่านะ
โดย
ขนาดไม่ห้างกันยังเนาะ
เอ้ย
ก็
เดี๋ยวคือ
มีแบบเพิ่นแชตมาหยอกหั้นนะมาถามเรื่องบ้านเป็นจั่งใดไปฮอดไสแล้วจั่งซี้นะ
อืมแม่นเพราะว่าทั้งน้องกันยังน้อยอยู่เด้
อ๋อ
โดย
ก็คือสิประมาณว่าถ้าผู้ใดเข้ามากะ มีแต่คบไปก่อนเนาะ
โดย
เบิ่งใจกันไปก่อนเนาะ
ดูใจกันไปก่อน
หรือว่า
แม่น
อายุประเทศใดน้องบ่ได้เกี่ยวบ่ถ้าเพิ่นฮักมักเฮา
อายุบ่เกี่ยวแบบส่วนหลายก็สิอยากลมแต่ผู้เฒ่าหั้นนะแบบบ่อยากลมแบบวัยรุ่นรุ่นเดียวนะ
เอ้าคือคิดแนวนั้น
ลมผู้เฒ่าแบบ คือคันเราลมผู้ใหญ่กว่าเราเนาะเพิ่นก็ รู้ หยังมาหลายอย่างแล้วหั้นนะผ่านร้อนผ่านหนาวมากว่าเราเพิ่นมีบทเรียนมาหลายอย่างแล้วเพิ่นก็สิสอนเราได้เพิ่นก็สิแนะนำแนวดีๆเราได้หั้นนะ
อืม โอ
เว้าง่ายๆก็มักผู้ที่อายุหลายกว่าเนาะ
้ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะอืม
โดย เพิ่นรู้จักความกว่าเราแล้วเพิ่นก็แบบเพิ่นสิแนะนำเราได้หลายๆอย่างหั้นนะ
อืม
อันใด
แต่คือว่าถ้าเอา คบคนทอกันนี่ก็ย่านบ่เป็นตาเนาะ
โดยแบบว่า ลางแบบคบไปแล้วอนาคตข้างหน้าได้คบกันไปผิดเถียงกันปะกันแบบคิดย้านแบบนี้หั้นนะแบบ
อืม เออ
ยังบ่รู้จักสร้างจักสานะ
ยังบ่เคย ยังบ่เคยมีครอบครัวและคิดย้านไว้ก่อนเนาะ
โดย
โดยเห็นหลายคนในบ้าน
โดย <laughs> หลายคนในบ้านก็คือว่ามีบทเรียนเนาะเอ้ยน้องโบเพิ่นเห็นประสบการณ์ของหมู่ว่ามีแล้วบ่
โดย โดยมีของหมู่เด้เรือนใกล้ๆนี่
อันนี้
เพิ่นก็เห็นหมู่เห็นครูเพิ่นเป็นเพิ่นก็ย้านคือกันเนาะว่า
<laughs>
เถียงกันคุมื้อนะ
เออ
เพิ่นก็ได้
แบบ
อืม
ล้มไปก่อนเนาะ
เรารู้จัก แบบว่าเออ
แบบว่า
ศึกษาหัวใจก่อน
โดย
เบิ่งอันน่ะ
คันคบกับคบกับคนมีอายุว่าซั่นซะ
โดย
เริ่มต้นประมาณจักปีอายุจังไง
กะว่าติ
แม่น
40 50 60 70ขึ้นไป
อ๋อ
โอ
ก็ได้ สาธุ
้ 40 50 60 70บ่
70นี่เฒ่าเลยนาง
เฒ่าก็ได้
เออ
คันว่าเบิ่งเฮาได้เนาะแม่นบ่กุ้มเฮาเนาะ
โดย
เออแบบเพิ่นรับได้เนาะครอบครัวน้องโบกะบ่แม่นว่าสิว่ามีเนาะนะ
โดย
ครอบครัวเพิ่นกะคือเฮือนซานกะบ่ทันได้แล้วเนาะ
โดย โดย
เออแต่ว่าคือว่าได้เนาะคัน6-70แล้วกะเพิ่นคือแบบรู้จักเบิดได้เนาะ
ประสบการณ์เพิ่นแฮ่งหลายและอายุ
ประสบการณ์หลายแม่นแม่น
6-70เลย
โดยเด้
แม่นก็แม่นความน้องเพิ่นแหละเนาะ
ส่ำสิมีประสบการณ์หลาย
โดย
โดย <laughs> แม่นเด้เว้าแล้วก็หัว
กองกัดจ้องอยู่
<laughs> เอ
อ่าฮะ
อก็ดีแล้วล่ะคิดแนวนั้นก็เนาะแบบว่าทางเฮาก็แบบ สมัยมันเนาะ
แม่น
โดย
ถ้าคบวัยรุ่นตัววัยรุ่นยุคมันสมัยมัน
ยกมัน
โดย
แต่การส่วนหลายก็คบคนส่ำกันนี่ก็อยากเลิกอยากลากันเนาะ
แม่นแม่น
กันหลายคู่เนาะ
โดย
เอา
มีแม่ห้างก็หลายคน
แม่น
เป็นแม่ห้างอะนะ
โดย
บางคนก็ไม่ห้างน้อยเนาะอายุยังบ่ฮอด20ก็เป็นห้างเสียนะ
แม่น 15 16 17ก็มีแม่ห้างกันเนาะผ่านมานะ
อืม แม่น ก็เลยว่าอ่ะ60-70ไปเลยเนาะอ่ะน้องอูจัดไป
โดย
<laughs> FC เห็นกะทักเข้ามาได้เด้อเนาะ
อายุ อายุหลายบ่สำคัญเพิ่นว่า
แม่นอายุหลายน้องโบว่าบ่สำคัญ
คันว่าน้อยเนี่ยเพิ่นบ่อยากล้มได้เพิ่นว่า
แม่นแม่น
เพิ่นอยากล้มแต่คนมีอายุอะนะ
คนผู้จบผู้งามเนาะแถมที่จะเลือกเอาคนโลโลกับบ่ได้เกี่ยวว่าหน้าตากะ
โดย
อืม
บ่เกี่ยว
เพราะเจ้าคนงามเด้ชงสิเลือกได้ดะ
<laughs> บ่ได้เลือกได้
หน้าตาบ่เกี่ยวเนาะความหล่อกินบ่ได้เนาะล่ะเนาะ
คุยได้เบิดโดย
แต่เบิ่งเฮากุ้มเนาะดูแลเฮาแม่นบ่เบิ่งแยงชีวิตการเป็นอยู่เฮาให้มัน
อืม แม่น
บ่อันนั่นก็เอาเนาะจำนั้นเนาะเบิ่งแยงเฮาได้หั้นนะเฮาพออยู่พอกินไปเนาะ
โดย โดย
อืม
บ่หาละอันนั้นเพิ่นน่ะบ่หาน้อยเพิ่นน่ะ
แม่น <laughs> ยิ้มอย่างเดียว
เอ้ย อารมณ์ดี
เออ
คนนั้นมีอายุโทรมานี่ห้วย
อารมณ์ดี
ว่าได้นะเขาลมนำเนาะ
โอ้ยหาวใส่ดงๆว่าคนมีอายุนี่
ว้า ว
คือเพิ่นเว้าได้เนาะ
โด
อันน่ะยิ่งแก่ยิ่งมันคือเพิ่นเว้า
ย โดย
<laughs> คือหมักพร้าวมันแห้งแก่แห้งมันนะพ่อว่ะอันนี้ก็คือกันนั่นแหละ
โดย
เป็นการหยอกแซวกันเนาะว่าเว้าก็บ่ได้หัวพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่น
<laughs> ทางน้องก็ย่านเพิ่นเครียดได้สาเบิ่งแต่ยายเนาะ
โดย
อืม เบิ่งแต่ยายก็เลยเว้าให้เพิ่นหัว
เบิ่งแต่แม่เฒ่าบ่
จักแนวใดแหละ
แน่ทั้งเพิ่นกะ อันนี้เพิ่นเว้า
หากพ่อนี่เศร้าแล้วแมันบ่พ่อ
ป้อนะหายดีปกติแล้วเฮ็ดเวียกก็ได้แล้วแล้วนะ
โอ
อืม้
พ่อบ่ปาดก่อน
โดยพ่อปัดก่อนพ่อปัดก่อนบ่ได้ฮอดทิศซ้ำนะ
อืมแม่นอยู่
ของเพิ่นมันยังน้อยเนาะ
บัดนี้ละผู้นี้บัดเจ็บผู้นี้บัดเจ็บหึงกว่าเจ็บเป็นเดือน2 เดือนแล้วนะ
โดย
ลาบัด ไปกวดก็ว่าแต่เป็นไส้ติ่งไส้ติ่งอักเสบ
โอ
อืม้
ลาวันคันบ่เซาล่ะลงไปผ่าตัดเพิ่นว่านะไส้ติ่งก็ใหญ่แน่ไส้ติ่งตึงมีอันก้อนเนื้ออยู่ในไส้ติ่งเพิ่นว่านะ
อืม
ล่ะ บ่ได้สนใจแบบว่ากินยาบัดเซาแล้วบัดเซาลูกหันกินข้าวกินน้ำได้ปกติละมาจันมาเดือนเมื่อกี้นี่เราบัดเจ็บแห้งบัดนี้โยเฮ็ดนี่แหละเราก็เมื่อยละเจ็บเหลืองเข้าแบบเมื่อยแล้วเหลืองแล้วเมื่อยปากกับพาเพิ่นละหลุดเอาไปโรงหมอแขวงบัดนี้
โดย อืม
ไปแล้วก็ เอาอัน
ตั้งแต่มานี่ยังบ่ได้พาเราไปจักเทื่อบ่
ยัง
โอ้ยังบ่ทันได้พาเพิ่นไปห้องหมออีกจักเทื่อเนาะ
โดยแต่ไปพุ่นละไปฮอดแล้วก็เพิ่นก็ให้เราอดข้าว3 ชั่วโมงแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดเลยบัดนี้
อืม โดย ก็คือว่าถ้าเราติดตามตลอดก็คือสิดีเนาะแผลใหญ่เนาะหรือว่าแนวใด
โดยมันก็น่าจะมีโอกาสดีอยู่แต่ว่านี่ผัด
เนาะ
คันบ่มีผู้เบิ่งแน่ผัด สูตรช่วงยามดำไร่ดำนาแน่ผัดแผลผัด
แม่น
คนเฒ่าแน่ซีนแบบบ่โป่งแน่นั่นล่ะ
แม่นแม่น
แล้วมันเลยลามลูกลามบัดนี้
อันน้องโบนี่บ่ได้เฮ็ดนาบ่
บ่มีนาเฮ็ดมีแต่ขอเฮ็ดนำป้านำน้าสาว
โอ้ เฮ็ดน้ำเพิ่น
พอได้ข้าวกินบ่
โดย
อืม
เฮ็ดน้ำเพิ่นนี่เพิ่นให้จักซอบแต่ละเทื่อ
เพิ่นก็ อิงตามนะข้าวได้น้อยได้หลายเพิ่นก็ให้20 10 20อะไรหลักๆก็
โอ้
โดย
ดำก็10เกี่ยวก็10หั้น
อืม
นะเฮาผู้เดียวเนาะแบบก็
ต้องได้เกี่ยวอีกบ่จังได้
โดย
เฮือนใหม่น่ะมุงนะบ่เฮือนใหม่ยังบ่ทันมุงบ่
ยังบ่มีจันสังกะสีมุง
โอ้ข่าวเมียงแล้วตอกแล้วมันนำบ่
อืม
ยังสร้างเพิ่นก็ยังบ่ว่างนะแบบเพิ่น
บ่ทันได้ขึ้นโค้งเลยนะบ่เดืออะไร
ยังบ่ได้ขึ้นโค
มีแต่ได้ไม้มาซื่อๆ
โดยได้มาซื่อๆ
อืม
สร้างเพิ่นก็บ่ว่างแบบเพิ่นบ่ว่างเฮ็ดให้เพิ่นค่าดำนานะเพิ่น
ดำนาเด้เนาะ
โอ
บ่แล้ววัน้ใด
อืม
เพิ่นก็หน้าเพิ่นทันได้แล้วเนาะ
นี่ก็เพิ่นแล่นเรื่อยมันไม้เฮ็ดให้นี่ก็หึงเพื่อสิได้ หากลับมาครบวังได้2-3มื้อนี่ไม้ก็
โดย แบบว่าฮู้แล้วนะเนาะแต่ว่ารอแต่สร้างเนาะที่ขึ้นโครงหลังคานี่มันบอก
โดย
อืม
ทางเพิ่นยังบ่ทันวางเนาะ
แม่นบ่ดีใจทำน้ำเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่ามาตรงนั้นก็เดี๋ยวนี้ก็ยังมีแต่สาวหั้นแหละเนาะเพราะว่าท่านได้เออ
เอ้ยมีแต่เสา
ก็ยังดีเนาะได้ไม้ได้ตอกแหล้วเนาะ
ยังถ่ายอยู่นี่ก็
เออถ้าเพิ่
อืม
นสว่างเวียกพุ่นแหล้วเนาะสร้างกันเนาะสร้างกับ
แม่น ดำไม้ดำนาสร้างชาวนาได้อจ้ะ
ชาวนาให้ อ่า
อืม ถ้าเจ้าสิคบคนนี่บ่ได้เลือกประเทศบ่ ฝรั่งเด้อ
ฝรั่งก็คือได้โอ้ฝรั่งให้เงินได้เงินแพงได้เงินหลาย
อืม
เข้าใจภาษาบ่ติ
ยัง เข้าใจอยู่ว่าละภาษาเพิ่น
แต่ว่าเขาสิเข้าใจภาษาเราบ่สิเข้าใจภาษาเพิ่นบ่นะ
เคยมีอยู่ว่าสัฝรั่งตัวมา
มีอยากโทรมาก็บ่ได้ปากบ่ได้เว้าหยังตัวเองก็เลยวางเอ้าบ่เข้าใจภาษากัน
โอ้รู้เรื่อง อ่า
บ่เข้าใจภาษาบ่
เลย
เออ
คันว่าคนลาวอยู่ต่างประเทศน่ะใครอยู่เนาะคนลาวเราน่ะไปอาศัยอยู่
โดย
ต่างประเทศน่ะนะลมก็สิเข้าใจอยู่นั่นน่ะ
แม่นอยู่
โดย
คันคนต่างประเทศแท้ๆน่ะห่วยบ่เข้าใจคือว่า
อ่า
โดย
อืมเพื่อนไผสละเพิ่นมีรถวีโก้เนี่ย
เพื่อนน่ะสาว นี่เราเจ้าของเพื่อนจ้ะ
อืม เออลูกของแม่เฒ่านี่บ่
ลูกของ
โอ้
บ่
ญาติแม่เฒ่าซื่อๆ
ญาติกัน
พี่น้องเนาะพี่น้องกัน
อืมพี่น้อง อืม
อันแม่เลาน่ะเป็นลูกของอันน้องแม่เฒ่าเราอีก
โอ้
เดี๋ยวนี้นี่
เป็นแม่เพิ่นเนาะ
ลบไม่ชื่อแล้วว่าเดี๋ยวท่านได้มีที่ผู้อัน เป็นแฟนแท้ๆยังนะว่า
ลมไปซื่อๆเป็นแฟนแท้ๆก็ยังบ่มีดอก
แบบลบไม่ชื่อเนาะเพิ่นยังกำลังเนาะกำลังผู้บ่าวกำลังโทรมาจีบเนาะ
ถ้าผู้ใดจริงใจคือมาขอรถเนาะ
<laughs> อันถ้ากันอันนี้ว่าเรื่องจริงใจก็แบบ เราอยากรู้เนาะเราก็ลมเบิ่งใจกันไปก่อนแบบว่า
แม่นดูใจไปก่อน
เบิ่งใจกันไปเฮิงๆว่าเขานี่สิสามารถเบิ่งแยงเราได้บ่ดูแลเราได้บ่พร้อม
เดี๋ยวนี้ตอนนี้มีแต่ว่าเพิ่นโทร มีแต่ทักทายซื่อเนาะเพิ่นเข้ามาทักทายถามซื่อๆเนาะยังบ่ทันได้ล้มเป็นโตเป็นตนเนาะ
โดย โดย
กะเบิ่งกันไปก่อนเนาะ
โดย
เพราะว่าทางน้องโบนี่กะอายุก็ยังน้อยฮอดแล้วบ่17อ่ะ
กายแล้วฮอด18แล้ว
ฮอดแล้ว18
อ๋ออายุ 18ปี
ฮอดแล้ว
อืม
เนาะ
18ปีเต็มวันที่25
โดยโอ้
เดือน
สิเข้า19ปีแหละ
บ่แม่นเด็กน้อยเด้อเนาะเป็นสาวได้เฉพาะเพิ่นจะเปิดใจแล้วซะ
เป็นสาวแล้ว
โดย
19ปีสิเข้า19ปีเลย
18เต็ม
18เต็มเริ่มยังเข้า 19เนาะ
8 เต็มแล้วโดย
ทำนี่ก็สร้างครอบครัวได้แล้วเนาะเพราะว่า ทางน้องโบก็บ่ได้ทำได้เรียนได้ซะ ปกติเพิ่นก็เป็นคนดุคนมันอยู่แล้วเนาะทางน้องโบเพิ่นนี่
โดย
เพิ่นก็ว่างมันนี่แต่เก่ามาหาเพิ่นมื้อนั้นก็บ่พ้อ
บ่พอ
บ่ได้อยู่บ่จัก
ไป
แม่น
อยู่ไร่อยู่นา
ดำนาว่ะโอ้ย สมาดุแท้เด้
ว่างเลยบัดนี้
คนดุคนมัน
ว่าเป็นผู้สาวไปหาดำนานี่ว่ะ
ว่างเลยบัดนี้ถอดถ้าแต่ว่าบัดมีเวียกไปเพิ่นนั้นหาไปรับจ้างนั่นไปนี่จังไปบัดนี้นะคันบ่มีก็
เออรับจ้างจังไปบัดนี้เนาะนาคนอื่นเนี่ยเนาะ
โดย โดยคันนั้นบ่ได้มีก็อยู่เรือนไปล้าๆบัดนี้
โดย
บ่ได้ไปทางใด
กับบ่ติแล้วบ่หากับบ่ได้กินแน่เนาะทางเพิ่นบ่มีนาเป็นของตัวเองเด้
โดย
อืม มีให้หน้าก็หาซื้อก็ยากแล้วเนาะคันมีเงินมีทองก็เดี๋ยวนี้นะ
โดย
มันบ่อยากมีแพง
ชื่อก็แพงคือว่าแนะ
แม่นอยู่
หน่อยหนึงก็แพงเนาะ
แม่น เป็นกำลังใจให้น้องโบเด้อเนาะผู้ใดติดต่อเข้ามาก็คือคนสูงอายุเด้อพ่อแม่พี่น้องบอกไว้ก่อน
โดย
บอก FC ก่อนแมน
40 ขึ้นไปเด้อดิ
โดย
สิ
40 50 60 70บ่ ระดับ20นี่
<laughs>
ห่วยเนาะ
น้องว่าบ่อยากปานใดเนาะเพราะว่ายังหนุ่มยังน้อย
เออ น้องว่าพิจารณาระดับ20 30ก็
อืม <laughs>
อายุบ่เกี่ยวเพิ่นว่าเนาะ
เออสร้างว่าเนาะน้องโบก็ได้ คิดเองเลยบ่นี่
คิดเอง
เย็นว่าพ่อแม่ว่าเอ้ยอันยังน้อยบ่เด้อจังซั่นบ่เนาะ
คิดเอง
อืม ได้ดีคิดได้ดีมากเนาะสาวบุญมา
แม่น เพราะว่าอายุน้อยส่ำกันแหละมันสิผิดสิเถียงกันเนาะบ่มีผู้อดน่ะนะ
เอาเพิ่นเคยเห็นประสบการณ์เพื่อนเด้
โดย
ต้องเอาผู้ที่อายุ
อายุแก่กว่าเฮา
กว่าเฮาเพิ่นจัง
อืม
ต้องหา
อดได้หั้นนะ
ผู้หนึ่งเป็นน้ำแบบคันเราเป็นไฟให้เพิ่นเป็นน้ำแล้วเพิ่นดับเราได้นี่นะเนาะ
แม่น
โดยเข้าใจพูดเนาะ พูดใจ <laughs> คือว่าแต่คนเฮามีเบิ่งประสบการณ์จากหมู่พวกนั่นแหละเนาะ
เห็นมาหลายเลยนะ นั่นเป็นแบบสังเกตเบิ่งแบบ
อืม ก็
เอากันมาแล้วก็เป็นหั้นเป็นนี่เป็นแนวมันบ่ดีนะไปแบบบ่ได้อยู่นำลูกนำเมียก็เลยแบบ
อืม แม่นแม่น อืม
มันยังแบบนั้นแหละเนาะแบบว่ายังวัยรุ่นอยู่คือกันเด้
<laughs> มีแต่ว่า เบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
คนมีอายุแล้วเพิ่นก็สิบ่ยุ่งเรื่องว่าง่ายๆก็ยาเสพติดเนาะว่าซั่นซะ สิบ่ยุ่ง
แล้วบัดนี้ล่ะเห็นหลายคนเนาะโอ้เบิ่งแหน่เพิ่นน่ะผู้เฒ่านะเพิ่นละเฮือนหลังบักใหญ่หนึ่งรถวีโก้ก็
เอ อ
เออ
มีขี่
เพราะว่าเฮาบ่เคยมีเด้เนาะ
โดย
เออมีผู้อุปถัมภ์แบบว่า
แม่นแล้วเลือกให้ดีๆเด้อ
แม่น
โดย
ยังเป็นสาว <laughs>
<laughs> แม่น <laughs> ยังโสดยังสาวนี่คือว่าอ่ะเต็มที่เลยเนาะ
เออ
โดย
เป็นกำลังใจให้เด้อสะเด้อ
โดย
ขอให้น้องโบได้คบฮักที่ดีเนาะสาวบุญมาทางเฮาก็ดีใจน้ำเพิ่น
โดยแม่นแน่
ถ้าเพิ่นได้ดีนะเพราะทางน้องก็ มีแต่เฮือนหลังน้อยๆหนึงเนาะเฮือนหลังตั้งใหม่กับท่านได้ดำเนินการเลย
โดย โดย
อดใจรอทั้งละ
ก็ถ่าอยู่นี่แหละภาวนาคุมื้อ
<laughs> โดย
การรอถ่าเนาะ
แมน
โดย
เอออ่ะฮะทางเฮาก็สิได้เดินทางเมื่อได้บัดนี้เนาะเพราะว่า
แม่น
โดย
แวะเยี่ยมยามรบกวนเวลาน้องเพิ่นซักผ้าบ่ให้ในตู้แล้วบ่
รบกวนเวลาน้องโดนแล้วเนาะ
ยังวันมื้ออื่นจั่งสิซักมันโทมไว้ก่อนแบบคันสิ
ก็หลายเวียกได้เนาะมาอยู่นำเรานี่เนาะ
หลายอยู่ซักผ้าเมี้ยนบ่อนเฮ็ดทุกอย่างแบบบริบาลเลาหาข้าวหาน้ำให้เลากิน
อืม เออ เอออาบน้ำอาบในได้เนาะ
โดย
ไม่ได้อาบน้ำเอายังติดไว้เพิ่นนะ
เอาวันผักก๊อตกับสำลีแล้วก็ติดไว้
อัดบาทไว้ก่อนนะ
อัด
อา
เนาะ
บาดไว้ก่อน
บาดไว้ก่อน
แล้วก็อาบก็ระวังว่ามันถูกโตเป็นแผลนะ
โอ้ลำบากอยู่ได้เนาะเป็นช่วงแบบน้ำไหลเข้าซ้ำเนาะ
แม่นเลย
โดย
เออเออเอาทางใดก็จะได้ขอตัวเมื่อจ้ะลูกละ
แม่น
โดยเลยอาสำ
โดย
โตกลับ
บายดีเด้
สำบาย
ก่อนเด้อ
อ
ดีเด้อส
สบายดี
โ
บายดี
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ดยอยู่ดีมีแฮงคือกัน
อยู่ดีมีแรงคือกัน
เลยโชคดีโชคดี เจ้าเนาะผ่านไปนั่นก็แม่นการโอ้ลมกับน้องโบเนาะ เพิ่นเว้าว่าเพิ่นเปิดใจเพิ่นว่ารับอานา รับผู้บ่าวเพิ่นว่าเนาะเปิดใจรับอานาผู้บ่าวผู้จะมาลมเพิ่นเพิ่นว่า แต่ว่าผู้ที่จะมาลมเพิ่นต้องเป็นคนที่มีอายุเพิ่นว่าเนาะ ประมาณ40 50 60 70ขึ้นไปเพิ่นว่าเนาะกะเพิ่นกะ คนอายุส่ำกันแหละเพิ่นกะ ยันผิดเถียงกันเพิ่นว่ามักคนมีอายุนี่ใครแน่เพิ่นว่าคบคนมีอายุเนาะ เจ้าเนาะผ่านไปนั่นกะแม่นการโอลมเนาะมาฮอดนี้สาวบุญมากะขอขอบมกขอบใจเนาะสำหรับผู้เบิ่งผู้ชมเนาะหรือว่าผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะถ้าหากว่าสาวบุญมาใส่คำสอบถามหรือว่า บ่เหมาะสมเนาะสำหรับการสัมภาษณ์เนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับผู้เบิ่งผู้ชมเนาะ และสุดท้ายนี้สาวบุญมากะขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ